สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาสอนเปลี่ยนสีผิวในเกมซากุระนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ขั้นตอนแรกกดมาที่เมนู ด้านบนนะคะ และกด Chara Edit และให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะคะทุกคน เลื่อนนะ ประมาณเกือบสุดก็ได้นะคะ หรือจะสุดเลยก็ได้นะทุกคน ให้เรากด Color และเลือกสีผิวประมาณโทนเทาๆนะคะ แบบเทาอมดำนะทุกคน เอ้ยดำอมเทาดิ แบบเหมือนจะเป็นเทาๆไม่ก็ดำนะ แบบไม่ใช่ดิ เหมือนจะแบบใกล้ดำแล้วแต่ว่ายังเทาๆอยู่อันนั้นก็คือสีผิวคล้ำนะคะ หรือใครที่จะเอาเป็นแบบสีผิวแบบขาวอมชมพูก็ได้นะ แต่ว่าจะแบบสว่างไปนิดนึง หรือใครจะเอาผิวสีเหลืองนะคะก็ได้นะคะ แต่เราจะเอาสีคล้ำก่อน พอเราเลือกสีเสร็จให้เลื่อนไปด้านบนสุดเลยค่ะ แล้วก็ปรับทั้งหมดนี้ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ เริ่มจากเปลี่ยนสีผมค่ะ เราจะใช้เป็นสีแดงเหมือนเดิมนะทุกคน ต่อมาสีตาก็จะเป็นสีน้ำตาลเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ปรับสีตาเลย แล้วก็สีของกางเกงนะคะทุกคน เราต้องใช้เสื้อผ้าที่สามารถเปลี่ยนสีได้นะ ถ้าสมมติว่าเราไปเอาชุดนักเรียนเนี่ยก็คือเปลี่ยนสีไม่ได้นะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ปรับสีผม สีตา เสื้อกางเกงหมดแล้วนะคะ ทุกคนก็จะได้ประมาณนี้เลย เป็นสีผิวคล้ำๆนะคะ ทุกคนแทนๆ หรือต่อมาใครอยากจะทำสีผิวอื่นก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะมาทำสีผิวเหลืองๆนะคะ ทุกคน ที่จริงใครจะทำสี ถ้าใครอยากจะทำสีผิวขาว อมชมพูก็เลือกสีชมพูพาสเทลนะ คือก็จะสวยมากๆเลย แต่ที่จริงไม่ต้องทำเสมือนจริงก็ได้นะ บางคนอาจจะทำแบบสีผิวสีเขียว สีม่วงแบบทำเป็นสีแบบว่าอวตารสีฟ้าๆก็ได้นะทุกคน เผื่อจะแบบทำเป็นแบบยักษ์อะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ได้ผิวสีเหลืองนะ หลังจากนั้นเราก็ปรับให้เหมือนเดิมทุกอย่างเลย นี่ อันนี้ก็คือผิวสีเหลืองนะ แต่อันนี้ก็คือดูเหลืองเกินไปนะคะ ทุกคน ถ้าแบบเหลืองอ่อนอีกนิดนึงนี่ก็คือกำลังเป็นผิวสีเหลืองกำลังดีเลยนะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคน เป็นคลิปสั้นๆง่ายๆนะคะ ในคลิปหน้าอยากจะให้สอนทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ทุกคน ถ้าทำได้ก็จะทำให้นะคะ คลิปนี้ขอคนละ1ไลค์และกดติดตามให้แป้งด้วยนะคะ ทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย